ระหว่างทางที่วิ่งหนีตาย ผมเหลือบไปเห็นลินดาชะงักไปกลางคัน เธอกลายเป็นคนสุดท้ายที่กำลังจะก้าวพ้นป่ากล้วยตานี ดวงตาของเธอเบิกกว้าง จ้องมองไปในความมืดเบื้องหน้าที่ไม่มีอะไรนอกจากความว่างเปล่า ทันใดนั้น ร่างของเธอก็เริ่มลอยขึ้นจากพื้นดินช้าๆ อย่างไร้น้ำหนัก ราวกับถูกดึงด้วยแรงที่มองไม่เห็น ผมพยายามจะคว้ามือเธอไว้ แต่ก็สายไปเสียแล้ว ร่างของลินดาหายลับไปในความมืดมิด พร้อมกับเสียงกรีดร้องที่ขาดหายไปในอากาศ ชาติพยายามดึงผมให้วิ่งต่อ "อย่าไปมองมันอาจารย์ มันจะเอาเราไป" พวกเราวิ่งต่ออย่างไม่คิดชีวิต จนกระทั่งพ้นจากป่ารกทึบ และมาถึงเส้นทางที่พอจะมองเห็นแสงสว่างรำไรของเช้าวันใหม่ได้ แม้จะปลอดภัยจากป่าอาถรรพ์แล้ว แต่จิตใจของพวกเราก็ยังคงเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและภาพหลอนที่ยากจะลืมเลือน เมื่อมาถึงหมู่บ้านเชิงดอยในสภาพอิดโรยและหวาดผวา พวกเราเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ชาวบ้านฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ชาวบ้านที่นั่งล้อมวงก่อไฟผิงในยามเช้า เพียงแค่พยักหน้าด้วยแววตาที่เข้าใจดี ราวกับว่าเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับที่นี่ พวกเขาจุดธูปและทำพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนดอยให้พวกเรา มาร์คไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเลย เขายังคงเพ้อเจ้อถึงเงาตามตัวที่คอยกระซิบข้างหูอยู่ตลอดเวลา และดวงตาของเขาก็ยังคงฉายแววหวาดกลัวอย่างสุดขีด ราวกับกำลังมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เขาถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลในเมือง แต่หมอก็ไม่สามารถวินิจฉัยอาการของเขาได้ชัดเจน ส่วนลินดาก็ไม่มีใครพบร่างของเธออีกเลย ไม่ว่าจะค้นหาเท่าไหร่ก็ตาม ราวกับเธอได้หายไปจากโลกนี้อย่างสมบูรณ์ เรื่องราวของทีมสำรวจที่เจออาถรรพ์ผีดอยหลวงเชียงดาว กลายเป็นตำนานเล่าขานบทใหม่ในหมู่บ้าน แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายปีแล้ว แต่ภาพของเงาร่างโปร่งแสงเหล่านั้น เสียงกรีดร้องของลินดา และดวงตาที่ว่างเปล่าของมาร์ค ก็ยังคงตามหลอกหลอนผมอยู่ในความฝันเสมอ ดอยหลวงเชียงดาว ความงามที่แฝงไว้ด้วยความลึกลับและอาถรรพ์ที่ไม่มีวันจางหายไป มันยังคงรอคอยผู้ที่กล้าพอจะก้าวเข้าไปสัมผัสความลับที่ถูกฝังอยู่ใต้เงาของป่าตานีพันปี